สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ป๊า เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ป๊า สุดปัง สุดปังครับ ฮักแพงสุดยอดอีหลีครับพี่น้องนะครับ ความฮักความแพงนะครับ จากพ่อๆแม่ๆนะครับ สุดยอดคักพี่น้องเอ้ยนะครับ มีเซอร์ไพรส์อีกนะครับ พวงมาลัยบักใหญ่เลยนะครับ ยินดีนำนะครับ ยินดีด้วยนะครับ เห็นภาพแล้วมีความสุขนะครับ สำหรับฮักแพงนะครับ เมื่อคืนมีเซอร์ไพรส์สร้อยนะครับ จากแม่นะครับ ฮักนะครับ นะครับ ที่เพิ่นบ่ประสงค์นะครับ ให้ออกนามแม่จ๋านะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ยอมออกกล้องนะครับ มาเซอร์ไพรส์สร้อย แล้วก็ทิปนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ผู้คนนะครับ พ่อๆแม่ๆ FC นะครับ หลั่งไหลเข้ามาทุกวันทุกวันนะครับ หลั่งไหลเข้ามาหานะครับ มาเป็น FC มาฮัก มาแพงนะครับ มาให้น้ำใจนะครับ มาให้มาลัยน้ำใจนะครับ เซอร์ไพรส์หลายอย่างนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับ ทั้งชุดนะครับ ทั้งมาลัยนะครับ มาลัยก็ โอ้ นะครับ บ่ธรรมดา เอ้า ว่ายังไง แสนแตกพี่น้องนะครับ แสนแตกสำหรับเมื่อคืนนะครับ ยินดี ยินดีด้วยนะครับ มันเป็นภาพที่มีความสุขนะครับ แล้วก็อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เราเห็นแล้วก็ดีใจนำนะครับ กับน้องฮักแพงนะครับ พ่อเพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์นะครับ ดีใจกับพ่อกับแม่นะครับ ดีใจกับน้องนะครับ ที่มีพ่อๆแม่ๆนะครับ ที่รักและเอ็นดูนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ น้องซัพพอร์ตทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของอะไรต่างๆนะครับ ที่นำมามอบให้นะครับ <coughs> อันนี้นะครับ การันตีเลยว่านะครับ มีคนรักเยอะมากนะครับ มีคนรักและคนที่ชอบและพร้อมสนับสนุนนะครับ เยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ปัญหาต่างๆนะครับ ที่เข้ามานะครับ ก็ขอให้น้องก้าวข้ามนะครับ สู้กับมันนะครับ มีคนให้กำลังใจ มีพ่อแม่ให้กำลังใจหลากหลายนะครับ บ่ต้องไปคิดหยังเด้อนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ทางไทย อยู่ทางต่างประเทศนะครับ เพิ่นจะซัพพอร์ตนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ซึ่งภาพเมื่อคืนนะครับ เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับ เป็นภาพที่น่ารักนะครับ นะครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง แล้วเมื่อคืนก็มีช่องข่าวนะครับ ที่มาสัมภาษณ์น้องนะครับ ก็ถือว่านะครับ น้องก็สิได้ ติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับ ที่นวนครนะครับ มื้อนี้ก็แสดงอยู่นะครับ เขาตาโลนะครับ เขาตาโลนะครับ แยกเขาตาโลพัทยานะครับ พ่อๆแม่ๆนะครับ ที่อยู่ใกล้นะครับ ก็ไปให้กำลังใจน้องได้นะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ แยกเขาตาโลพัทยานะครับผม สำหรับมื้ออื่นอยู่ตลาดตะเข้นะครับ ตลาดตะเข้นะครับ ก็ไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กลุ่มปิดยังมีนะครับ ซื้อกลุ่มปิดก็ได้นะครับ ซื้อรายวันก็ได้นะครับ 119 บาทเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนองค์กร สนับสนุนศิลปินที่เฮาชื่นชอบ ที่เฮารักนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ จะน้อยจะหลายได้เมิดพี่น้องนะครับ บ่ว่ากันนะครับ ยินดีต้อนรับเพิ่นว่านะครับ โอนไปบัญชีแม่แหม่มได้เลยนะครับ ใครต้องการที่จะให้กำลังใจนะครับ ให้มาลัยน้ำใจสำหรับน้องฮักแพงนะครับ ถือว่าน้องก็พัฒนาขึ้นคู่มื้อนะครับ พี่น้อง พัฒนาไปในทางที่ดีนะครับ ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ <coughs> ซึ่งเมื่อคืนนะครับ มาลัยก็น่าจะขาดแสนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามันก็มีทั้งทองทั้งหยัง แล้วก็ที่นำบนยังบ่ได้เฮ็ดอีก ที่โอนไปตอนนั้น แล้วก็หลากหลายนะครับ ที่เฮ็ดอยู่ก็ประมาณ 70,000 นะครับ เพราะว่าเงินก็แลกมาบ่ได้เนาะ เมื่อวานนี้ก็แลกได้มาประมาณนั้น เพราะว่าธนาคารก็ปิดนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นวันแรงงานนะครับ แล้ว FC เมื่อคืนนะครับ เต็มสนามนะครับ สนามใหญ่ๆนะครับ ข้างปั๊ม ปตท. นวนครนะครับ เมื่อคืนนี้กว้างนะครับ คนเต็มเลยนะครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สำหรับคลื่นลูกใหม่นะครับ ก็ถือว่า <coughs> ได้แสดงนะครับ อันนี้ต้องไปฟังอยู่จากช่องนาชูนะครับ ว่าเพิ่นสิคอมเมนต์ว่าจั่งใดนะครับ สำหรับน้องใหม่นะครับ ว่าเมื่อคืนนี้ร้องเพลงเป็นจั่งใดนะครับ แต่ละคนนะครับ อันนี้ต้องติดตามช่องนาชูนะครับ เพิ่นวิเคราะห์ได้ดี วิเคราะห์ตรงประเด็นนะครับ เพิ่นวิเคราะห์ดีครับผม อันนี้เดี๋ยวผมก็อัดคลิปนี้สิไปฟังนะครับ ข้าเพิ่นขึ้นไลฟ์สดตอนเช้าเพิ่นไปขึ้นนะครับ นี่ต้องไปฟังนะครับ ว่าทุกคนเป็นยังไงนะครับ การร้องการรำ การร้องเมื่อคืนนะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็อยู่เขาตาโลนะครับ อยู่เขาตาโลนะครับ แยกเขาตาโลพัทยานะครับ เด้อ พี่น้องไปให้กำลังใจได้นะครับ พี่น้องที่บ่ได้ไปนะครับ ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ รายวันนะครับ 119 บาท หรือ 3 วันนะครับ 333 นะครับ สำหรับเหมา 6 วันนั่นนะครับ มันก็บ่ฮอดหกแล้วนะครับ เพราะเพิ่นเฮ็ดมาสองมื้อนะครับ นะครับ สำหรับวันที่ 3 นะครับ อยู่ตลาดตะเข้นะครับ สมุทรปราการนะครับ กะพี่น้องก็ไปให้กำลังใจได้นะครับ สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะครับ ดีใจหลายนะครับ ดีใจนำน้องนะครับ เมื่อคืนเห็นพวงมาลัย เห็นพ่อแม่โอนมาแล้ว เห็นพ่อแม่โอนมาลัยให้บ่ขาดสายนะครับ แล้วก็มีของตุ๊กตา มีหยังนะครับ มาเซอร์ไพรส์ มีสร้อยทองคำนะครับ มาเซอร์ไพรส์ โอ้ สุดยอด มีชุดใหม่อีกนะครับ เมื่อคืนนี่นะครับ จากแม่ๆ นะครับ ชุดสีแดง โอ้ สวยงามนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณจริงๆ นะครับ ขอบคุณแทนน้องนะครับ ว่าที่พ่อแม่นะครับ รักเอ็นดูนะครับ สนับสนุนนะครับ ซัพพอร์ตในหลายอย่างหลายสิ่งนะครับ หวังว่าจะอยู่กับน้องแบบนี้ตลอดไปนะครับ พยายามนะครับ ให้น้องพัฒนาไปเรื่อยนะครับ สิ่งไหนไม่ดีนะครับ ตักเตือน ว่ากล่าวตักเตือนบอกสอนนะครับ อย่างแม่ติ๋มพูดเมื่อคืนนะครับ ก็ได้บอกได้สอนนะครับ หลายๆ อย่างให้น้องทำให้ดีให้ถูกนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ บางเทื่อน้องก็คือว่าแหละเนาะพี่น้อง เด็กน้อยอายุ 16 ปีก็มีเล่นมีหยังธรรมดานะครับ เฮาก็บอก เฮาก็สอนเอานะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วน้องก็ยอมรับนะครับ ในคำที่เราติชมนะครับ บอกสอนนะครับ น้องก็นำไปปรับปรุงพัฒนาแก้ไขนะครับ นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าเวลาเราบอก ผู้ใหญ่บอกเนี่ย แล้วน้องพยายามฟังแล้วก็ไปพัฒนาปรับปรุง ถือว่าดีเลยนะครับ เป็นคนที่เชื่อฟังนะครับ ไม่ใช่บอกแล้วกระด้างกระเดื่อง อันนี้ไม่ได้ อันนี้บอกแล้วน้องนำไปพัฒนา สุดยอดนะครับ น่าสนับสนุนนะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างน้องก็ไม่รู้หรอกครับ นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจ เป็นภาพที่สวยงามอบอุ่นนะครับ สำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ คืนนี้นะครับ พ้อกันนะครับ แยกเขาตะโลนะครับ พัทยานะครับ ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ คลิปนี้จะฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ เป็นช่องเล็กๆ นะครับ ขอบคุณนะครับ อีกครั้งนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ